ซึรุกิ ซึรุกิ สวัสดี เจอภัตตาคารน่าอร่อยอยู่ใกล้ๆกับชาเล่ด้วยละ ไว้วันที่เธอว่าง เราไปกินด้วยกันอีกดีไหม เราไปกันด้วยกันเออเราไปด้วยกันอีกดีไหม เธอจะว่างเมื่อไหร่เหรอ อดใจรอวันที่เราจะไปด้วยกันไม่ไหวแล้วล่ะ ซึรุกิ เธอโอเคไหม เป็นอะไรหรือเปล่า เธอโอเคไหม เป็นอะไรหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้ว เธอไม่อยากไปทานมื้อเย็นกับฉันเหรอ ดีจังเลย ฉันเอง ถ้าเป็นซึรุกิแล้วก็ไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็พร้อมเสมอเช่นกัน หลังจากนี้พวกเราทั้งคู่ก็มาหลังจากนี้พวกเราทั้งคู่ก็มาพยายามไปด้วยกันนะ